คอนเซปต์ของ picnic จริงๆแล้วมันมันเริ่มมาจากชื่อของเขาอะครับชื่อของ ภรรยาผมเนี่ยชื่อ picnic ชื่อเล่นดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากให้ใช้คำว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคำว่า picnic picnic ไงแล้วพอดีมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่แบบว่าสนิทสนิทกันแล้วเขาก็ชอบมักจะใช้คำว่า life is a picnic life is a picnic มันก็เลยกลายเป็นแบบเป็น catchy word ที่เอ้ยเราขอเขามาใช้นะอะไรเงี้ยเพราะบังเอิญบังเอิญมันก็ตรงกับชื่อแฟนเราพอดีอะไร คอนเซปต์ของงานด้วยความที่มันเป็น Life is a Picnic ทุกอย่างอยู่ รอบๆสระเอ่อสวนอะไรเงี้ยบนพื้นหญ้าเราก็อยากให้มันอะไรที่มันแบบ สบายๆ เป็นแนว quartet เสียงเครื่องดนตรีเล่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเพลงแบบคลอไปเรื่อยๆ แต่มันจะมีอยู่เพลงเพลงหนึ่งที่แบบว่าไม่แน่ใจว่าแขกในงานเขารู้หรือเปล่ามันเป็นเพลงที่ว่า แต่งมาพิเศษเพื่อเฉพาะเจ้าสาว
คือตอนแรกไม่รู้เลยว่าว่า ไปแอบไปแต่งแอบไปร้องอะไรตอนไหนคือไม่รู้เลยแล้วก็ไม่เอะใจไม่คือ อาจจะมีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบอารมณ์บางวันหายไปไหนสี่ชั่วโมง
เพราะว่า เออเพราะว่าตอนนั้นช่วงนั้นก็อายุ่งยุ่งอยู่กับงานแต่งก็เออไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าก็บอกเขาไว้อยู่แล้วว่าเฮ้ยไม่ชอบเซอร์ไพรส์นะอย่าอย่ามาเซอร์ไพรส์อะไรในงานคือ
<laughs> หรือเอ๊ะ
คือมาร้องเพลงอะไรในงานหรือว่าเต้นในงานคือรู้สึกว่าแบบอืมไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่แนว
ก็เลยมาเปิดให้ฟังก่อนก่อนวันงานก็โอเคคือคือขอบคุณที่ที่มีมีความพยายามในการไปทำเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าก็ไม่ไม่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ง่ายอะไรขนาดนั้นคือต้องคงต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรในการที่จะร้องอัดเพลงออกมาเพลงนึง
แต่งด้วย
แต่งด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็ก็คือขอบคุณมากแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันแบบมันมันเป็นเพลงที่มีค่า
ดีใจที่ทุกคนสามารถมาร่วมงานกันได้เยอะมาก
ใช่
แล้วก็ยอมเล่นตามเราทุกอย่าง
เออทุกอย่างค่ะ
<laughs> ทั้งเล่นจุดไฟ
จุดไฟเย็น
นะ ไฟเย็น
เอออะไรอย่างนี้หลายอย่างค่ะ
มีเซอร์ไพรส์เค้กกันอะไรเงี้ยอืม
เออ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคน
ขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ต้นไม้ขอบฟ้า หรือว่าเป็นแสงยามบ่าย ทำฉันรู้สึกดีหรืออาจเป็นนก ที่ร้องฟังดูคล้ายเสียงดนตรี ทำให้สุขหัวใจ แปลก แปลกที่หัวใจชอบหาเหตุผล กับสิ่งรอบตัวมากมาย เพื่อจะพบคำตอบนั้นที่แท้อยู่ใกล้แค่นี้ ทั้งหมดก็คงเป็นเพราะเธอ เพราะเธอทำให้โลกฉันยิ้มได้ทั้งใบ แค่มีเธอข้างๆกัน ก็ไม่ต้องการใคร เธอคือความสุขใจที่ฉันมี แปลก แปลกที่หัวใจชอบหาเหตุผล กับสิ่งรอบตัวมากมาย เพื่อจะพบคำตอบนั้นที่แท้อยู่ใกล้แค่นี้ ทั้งหมดก็คงเป็นเพราะเธอ เพราะเธอทำให้โลกฉันยิ้มได้ทั้งใบ แค่มีเธอข้างๆกัน ก็ไม่ต้องการใคร เธอคือความสุขใจที่ฉันมี แค่อยากจะบอกว่าเพราะเธอ ขอบคุณที่มีเธอทำให้โลกฉันยิ้มได้ทั้งใบ แค่มีเธอข้างๆกัน ก็ไม่ต้องการใคร picnic ตลอดไปพร้อมเธอ ให้เธอคนนี้ทั้งหมดใจ แค่อยากจะขอ รักเพียงแต่เธอ